เฮ้ย นี่มันวิดีโอนี่หว่า ไหน ขึ้นไปนั่งที่รถดิ นั่งที่เบาะ วันนี้ต้ากำลังจะขับรถบดนะครับ เด็กชายธีรภาพอุ้ย <laughs> กำลังจะขับรถบดนะครับ ไปดูนะครับ เขาก้าวไปแล้วครับ เขาก้าวขึ้นไปขับแล้วครับ
หยุดดีกว่า อันนี้แหละดี
ไปนั่งสิครับ
เปลี่ยน ป้าเปลี่ยนมาเป็นสีขาว
ไปนั่งสิ ไปนั่งขับสิไป มันไม่ใช่ขับจริงหรอกขับเล่น ไม่มีกุญแจ ไปนั่งไป นั่งที่เบาะ
ที่บอก
ไป
นั่งได้นี่นะยืนก็ได้